ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาทำคลิปแจกโค้ดแล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงคลิปแจกโค้ด ROV กันแน่ๆเลยนะครับผมไม่ได้ทำมาเป็นเดือนแล้วนะอ่าวันนี้ผมก็มีโค้ด ROV มาประมาณ สี่ถึงห้า โค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับผมใส่โค้ดแล้วก็ดูของนะสำหรับใครที่ได้ของนี้ไปแล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะว่าทุกคนใส่กันไปแล้วหรือยังนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็เนื่องจากผมไม่ได้เข้าเกมมานานพอสมควรนะครับทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีพวกรูปภาพนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันส่งให้เพื่อนได้หรือเปล่าสำหรับใครที่รู้ว่ากิจกรรมนี้สะสมรูปภาพเอาไปแลกอะไรนะครับผมก็เขียนใต้คอมเมนต์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในส่วนของโค้ดที่หนึ่งนะครับทุกคน อ่ะผมก็กดแลกไปแล้วนะครับทุกคนก็ขึ้นว่าแลกโค้ดสำเร็จแล้วก็แสดงว่าผมแลกโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่ะโอเคซึ่งโค้ดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูพร้อมกันแต่ผมขออนุญาตเอ่อทิ้งช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งให้ทุกคนได้กด stop นะครับผมเพื่อที่จะจดโค้ดหรือว่าบางคน เอ่อ อาจจะ stop คลิปเอาก็ได้นะผมว่าน่าจะง่ายกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโค้ดต่อไปกันเลยครับ อ่ะเรามาอยู่กันในส่วนของโค้ดที่สองก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็ที่ผมเอ่อไม่ได้ก๊อปวางให้ดูหรือว่าเอ่อประมาณแบบว่ายังไงอะ แบบว่าเขียนเขียนให้ดูอะไรอย่างนี้นะครับคือโทรศัพท์ผมตอนนี้ตั้งแต่มันอัพ Android นะคือมันกระตุกขึ้นเยอะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรอเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของในโค้ดที่สองกันครับว่ามันคืออะไรนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของในโค้ดที่สองนะครับก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์คลื่นทะเลอันนี้มันแจกมากี่โค้ดแล้วเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าผมได้มาหลายครั้งมากเลยนะทั้งๆที่ผมอัดคลิปใน ไอ ดี นี้ ไอ ดี เดียวนะครับทุกคน โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันในส่วนของโค้ดที่สามแล้วนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต กดแลกไปเลยละกันนะครับผมแลกโค้ดไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จแล้วคือเมื่อกี้ผมกด double click ไปนะครับคือผมกดสองรอบนะมันก็เลยขึ้นแบบว่าให้ผมแลกได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะครับแต่โค้ดนี้ใส่ได้แน่นอนนะครับโอเค มาเดี๋ยวเราจะออกไปดูของพร้อมๆกันนะครับว่าในส่วนของโค้ดที่สามเนี่ยเป็นของอะไรนะ ก็สำหรับใครที่เล่นเกม One Punch Man อยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งผมติดมากๆติดจนแบบไม่ลืมหูลืมตาทำคลิป Free Fire อาร์ โอ วี เลยก็ขอขอโทษด้วยนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ผมก็ได้กลับมาทำคลิปแล้วนะอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเมื่อกี้เป็นโค้ดหรือเปล่าเนี่ยผมพูดผมพูดเยอะไปหน่อย โอเคครับมาอยู่กันในส่วนของโค้ดที่สี่นะครับผม โค้ดที่สี่ก็กดแลกไปแลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะทิ้งช่วงเวลาให้ทุกคนได้ stop คลิปเพื่อเขียนนะ ติ๊กตอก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 และแล้วคลิปก็กินเวลาไปหนึ่งชั่วโมงรอเล่นอ่ะอันนี้เป็นในส่วนของกล่องสุ่มรูนเวลสามนะครับคือดีมากทุกคนโค้ดนี้ดีมากใครไม่ได้ใส่ไปใส่ใครโทรมาเนี่ย โอเคครับทุกคนมาอยู่ในส่วนของโค้ดต่อไปนะครับเมื่อกี้มีคนโทรมาคือเมื่อกี้เป็นกล่องรูนเวลสามนะทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีรูนนะครับผมก็ใส่โค้ดนั้นไปเพื่อไปสุ่มรูนนะดีมากๆนะครับกล่องเมื่อกี้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออ่าทิ้งไว้ช่วงเวลาอีกเหมือนกันนะครับโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงไม่รีบนะทุกคนไม่รีบไม่รีบ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราออกไปดูของกันว่าในโค้ดนี้นะครับเป็นของอะไรนะครับผมหมาก็เห่าเนาะ เอ่อระบบโอเคอ่ะในส่วนอันนี้ก็เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับตอนนี้เราได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาทั้งหมดสองใบเลยนะครับทุกคน very good very good สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชื่อและมีบัตรเปลี่ยนชื่อเพียงใบเดียวก็ใส่โค้ดนี้ไปนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเค มาเดี๋ยวเราเอ่อมาดูของกันครับทุกคนก็หมดหมดเพียงเท่านี้นะโค้ดเดี๋ยวผมจะเอามาเพิ่มอีกนะครับมีประมาณห้าโค้ดหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะใช่นะครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าเกมบั๊กทุกคนแต่ที่แท้แล้วผมคือยังไม่ได้มารับของในกล่องนะครับผมก็หาของไม่เจอครับเมื่อกี้โทษทีโอ้โหผมอัดคลิปไปยาวเลยอ่ะผมเลื่อนหาแบบเฮ้ยของอยู่ไหนทำไมไม่เข้าตัวที่แท้แล้วผมยังไม่ได้รับนั่นเองนะครับผมก็เป็นความผิดของผมเองนะครับทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้ครับผมก็ได้มาเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อสองใบนะครับผมแล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์ขึ้นทะเลนะครับผมนี่ เอ้ยจับนะจับนะนี่นะครับผมเป็นกรอบรูปโปรไฟล์แล้วก็เอ่อเป็นส่วนของกล่องรูนนะครับผมกล่องรูนอ่ะกล่องรูนกดเปิดไปเลยดูซิว่าเราจะได้อะไร อ่ะได้อันนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ อ่ะก็ของครบนะครับผม ของครบ อ่าอันนี้สองใบแล้วก็มีเอ่อเอฟเฟกต์นะครับผมเช่าเจ็ดวันนะแล้วก็ เอ่อเป็นกรอบรูปโปรไฟล์แล้วก็รูนนั่นเองนะครับผมก็มีเท่านี้โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับเพิ่งจะห้านาทีนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเล่น หนึ่งหนึ่ง นะครับผมสักตา มาเดี๋ยวเราเข้าโหมด หนึ่งหนึ่ง มาเลยนะครับผมตานี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกเล่นอะไรนะครับแต่ก็จะพยายามเล่นให้มัน เอ่อโหดๆนะเป็นการวอร์มฝีมือของผมนั่นเองแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับผมก็ทิ้งชื่อไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นด้วยนั่นเองนะครับ มามามา โอเคเดี๋ยวก็ผมขอเลือกตัวละครก่อนละกันนะครับ ผมก็ได้เลือกตัวลิปโป้หรือว่าลูบูมานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับทุกคนก็คือเลื่อนหาจนแบบมันใกล้จะหมดเวลานะก็เอาเป็นตัวนี้ละกันเนาะน่าจะ เล่นหนึ่งหนึ่งได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมเมื่อก่อนนี่ถือว่าเป็นตัวโกงเลยนะถ้าสำหรับใครที่เออเล่นมาตั้งแต่เมื่อก่อนนะครับจะรู้ว่าลิปโป้เนี่ยหนึ่งหนึ่งนะครับผมโคตรโกงกับมาแกงก้านะครับอ่ะ เปิดมาเปิดมาดิครับตัวนี้เขาเป็นแท้งหรือว่าเป็นอะไรน่าจะเป็น support หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะทุกคนตัวนี้เหมือนจะ warp กลับบ้านได้นะเว้ยนะอ่าก็ถือว่าโกงนะเวลาผมจะฆ่าเขาได้เขาอาจจะ warp กลับบ้านนะครับตัวนี้ ก็มาดิก็มาดิฮันแน่ฮันแน่เปิดวงเนี่ยนะครับวงนี้มันจะสามารถวัดกับบ้านทุยวับกลับบ้านได้นะครับผมก็ขอโทษด้วยนะที่ผมลิ้นพันนะทุกคนเวลาพูดเร็วๆแล้วลิ้นมันพันนะเอาไว้แบบผมจะมาอัดคลิปลงเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยววันคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับผมน่าจะลงวันที่สิบเจ็ดแล้วก็คลิปต่อไปก็จะลงทุกๆวันเลยอ่ะผมจะลงทุกวันเลยนะครับผมผมอยากผู้ติดตามถึงหมื่นแล้วคือแบบปีนี้ยังไงผู้ติดตามผมก็ต้องถึงหมื่นให้ได้นะครับอันนี้คือเป้าที่ผมตั้งไว้นะ ก็มาก็มาดิครับปัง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 อุ้ยอุ้ยวับกลับบ้านอีกอือจะวับอ่านี่นี่นะครับเป็นแผนเป็นแผนล่อออกมาล่อออกวงพอวงในหมดฉันก็สวนเลยทีเดียวมาดิครับมาดิครับนี่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนไป execute ฆ่าไปทีนึง อ้าย skill กลับบ้านถ้าถ้าเมื่อกี้เขากลับเขาก็น่าจะอันนี้แล้วนะคือน่าน่าจะรอดแล้วแหละแต่ว่าเขาน่าจะหิวนะครับเขาเห็นเลือดผมเหลือน้อยแต่ว่าเขาลืมคิดไปหรือเปล่าว่าผมดูดเลือดได้อะฮะ นายลืมคิดไปหรือเปล่าเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตีป้อมก่อนเลยนะครับ ฮันแน่เอาเปิด skill ใส่ creep ทำไมนายจะเอา creep เรากลับบ้านเลยไม่ได้นะ แล้วใครจะอยู่ช่วยเราตีป้อมล่ะก็มาดิครับ นี่ skill ไปทีนึงเกือบครึ่งหลอดนะน่ะ โดนผมกดนะครับคือผมกดเขายับเลยนะจานี้ ผมต้องค่อนข้างเล่นเกมไวนิดนึงนะเพราะว่าผมกลัวเขาเกิดไง ไม่รู้ว่าถ้าตัวนี้เกิดแล้วมันจะแรงหรือเปล่านะคือเขาก็ตีผมเข้านะทุกคนไม่ใช่ว่าผมตีเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะเมื่อกี้เห็นเขากด skill skill มาเนี่ยเห็นไหมเลือดเลือดผมมันก็ลดอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเลือดผมมันก็ลดนะ ก็ถ้าไม่รู้ว่าถ้าเขาเกิดถ้าเขามีของเขาน่าจะแรงอ่ะน่าจะแรงเลยนะครับ ปังมาดิ ก็มาดิครับมาดิเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอาจะกลับบ้านเหรอเอาจะกลับบ้านเหรอกลับดิกลับกลับกลับดิกลับดิให้กลับนี่เฮ้ยเขาไม่หลงกลผมมาทุกคนเออผมอ้าวแล้วแล้วกลับแล้วจะมาอีกทำไมล่ะฮะอ่ะให้ตีก่อนเลยมาดิเปิด skill เปิด ulti แล้วผมเปิด ulti แล้วทุกคนปังแตกไปโอ้โหกลับบ้านไปก็รอดแล้วอ่ะเออนายจะกลับมาทำไมอ่ะเพื่อน นายกลับมาอย่างนี้นายก็ตายนะ นายก็ตายนะนายกลับมาอย่างนี้เนี่ย ปัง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 มา ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่นะ ปังปังคือผมก็ค่อนข้างตัวละครผมค่อนข้างโกงนะครับผมก็ไม่ได้โทษเขาหรอกก็คือผมโกงอะทำไมอะก็ทำไมอะก็คนมันโหด มามามา เฮ้ยออกมาดิแน่จริงแน่จริงออกมาดิแน่จริงออกมาแน่จริงออกมาใครแรงกว่าเอาเอาเอาให้กลับให้กลับให้กลับมากลับทันก็ดีกลับทันก็ดี ให้กลับเลยเมื่อกี้ที่ผมไปกด execute เพราะว่าเออเลือดเขาเหลือค่อนข้างเยอะนะครับกดไปมันจะเสียฟรีนะเขาจะไม่ตายนะครับ เอ่อแป๊บนึงแป๊บนึงรอ ulti รีครับรอ ulti รี ulti รีปุ๊บผมเข้าสวนเลยอะสวนแน่นอนอะ มาดิมาดิเกมมันต้องจบแล้วเพื่อนสามนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะมา อืมอืมฮันแน่ฮันแน่นี่ออกดาบแดงเลยทำไมหรออืม ปัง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 นี่ผมเอา rune มูลาดมาเล่นนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็น rune ลิปโป้โดยตรงนะครับเป็น rune มูลาด อืม execute แตกไป ตีป้อมแบบไม่ต้องออกป้อมนะครับผมมาดิมาดิ ปัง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 แตกไปโอ้โหแตกยากจังวะป้อมอือหือแตกยากจังปุ๊บปุ๊บอุ้ยขอโอกาสไม่ให้ไม่มีโอกาสให้เมื่อกี้เขาเขียนมาว่าขอโอกาสนะครับทุกคนผมก็ คือป้อมมันจะแตกแล้วนายเขียนช้าไปเพื่อนคือเมื่อกี้ตีอีกสองทีมันก็แตกแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุย ผมนี่ชอบลิ้นพันว่ะทุกคนแล้วก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะบางทีอ่ะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปผมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแจกโค้ดก็เดี๋ยวผมจะมาทำลงให้อีกนะครับเพราะว่ามันยังมีโค้ดที่ผมยังไม่ได้ใส่อีกนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม Wischer ขอไป